เดินทางไปเกาะช้างวันนี้ ก็พิจารณาในข้อหนึ่งที่ว่า ถึงจะเป็นไร มันก็ต้องไม่เป็นไรนะโยม ชีวิตถึงจะเป็นไร อย่าเพิ่งเบื่อคำว่าไม่เป็นไร ยังจะต้องใช้คำนี้กันอีกเยอะ ยังต้องเสียของรักกันอีกหลายครั้ง ไม่เป็นไรหรอก เขามาแล้วก็ไปเป็นธรรมดา ไม่เป็นไรหรอก อะไรที่เราอยากได้แต่ก็ไม่ได้ อะไรที่เราไม่ได้อยากได้ แต่เขาก็มา อย่าเพิ่งเบื่อคำว่าไม่เป็นไร ถึงจะเป็นไร มันต้องไม่เป็นไรนะโยม เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มีมาแล้ว มันก็มีตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ท่องอยู่ในใจเสมอว่าไม่เป็นไรหรอก ถึงจะเป็นไรมันก็ต้องไม่เป็นไรนะ ทุกอย่าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่จะผ่านไปแบบดีหรือไม่ดี โทษใครไม่ได้ ขึ้นอยู่กับเรา ว่าอยู่กับสิ่งนั้น อย่างไม่เป็นไรจริงๆไหม ถ้าไม่เป็นไรจริงๆอย่างเข้าใจ ต้องไม่เป็นไรจริงๆ แล้วก็จะไม่สร้างกรรมต่อ ไม่เสริมกรรมเล็กให้เป็นกรรมใหญ่ ไม่เป็นไรหรอกโยม อะไรที่มาเดี๋ยวมันก็ไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ให้พิจารณาเสมอ ว่าเกิดก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ไปบรรยายทำงานศพ ไม่ได้เอาอะไรติดมือกลับมา ไปช่วยก็คือไปช่วยจริงๆ เพื่อบอกกับโยมว่า เราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันนะ ไม่เป็นไรหรอกโยม